EP1219 ศาลพิพากษาว่า จำเลยเป็นข้าราชการตำรวจซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่โจทก์เป็นผู้ต้องหาและถูกจับมาควบคุมไว้ จำเลยพูดในตอนแรกที่ญาติขอประกันตัวโจทก์ว่า จะประกันไปทำไม จะดัดนิสัย 2-3 วันก่อน และว่าจำเลยไม่ว่างจะไปตั้งด่านตรวจแต่จำเลยกลับไปรับประทานอาหารโดยมิได้ตั้งด่านตรวจตามที่พูดไว้นานเกือบ1 ชั่วโมง จึงกลับมาที่ สถานีตำรวจแล้วจำเลยพูดกับญาติโจทก์อีกครั้งว่า จะ ประกันไปทำไมตอนนี้ ผู้เสียหายกำลังแรง ให้ถูกขัง 4-5 วันก่อน จากนั้นจำเลยก็ออกไปโต๊ะสนุกเกอร์ จำเลยมีหน้าที่จะต้องอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและมีหน้าที่ต้องขวนขวายกวีกวาดแนะนำชี้แจงแก่ญาติโจทก์ ที่มาติดต่อขอประกันตัวโจทก์ว่า จะยื่นเรื่องราวได้อย่างไร นำเสนอแก่ใคร และจำเลยต้องคอยให้โอกาสในการที่คนเหล่านั้น จะได้ดำเนินการดังกล่าวไปด้วยดีเรียบร้อย รวดเร็ว ตามสมควรแก่เวลาและพฤติการ การทำของจำเลยจึงเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทำให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ ผู้ถูก คุมขังเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2577/2534 นายมนตรีโจทก์ ร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์ จำเลย โจทก์ฟ้องว่า จำเลยรับราชการตำรวจตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ได้กระทำความผิดต่อกฎหมายกล่าวคือ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2531 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาโจทก์ถูกเจ้าพนักงานตำรวจควบคุมตัวมายังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จำเลยซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนสั่งให้ เจ้าพนักงานตำรวจนำโจทก์เข้าควบคุมในห้องขัง โดยยังไม่ได้ลงบันทึกประจำวันและสอบสวนโจทก์ในฐานะผู้ต้องหา ต่อมาเวลาประมาณ 18:30 น.ญาติโจทก์ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวพร้อมหลักทรัพย์ต่อจำเลย จำเลยพยายามหน่วงเหนี่ยวไว้จนกระทั่งเวลาประมาณ 23 นาฬิกา อันเป็นการควบคุมโจทก์เกินกว่าจำเป็น จำเลยจึงรับคำร้องขอปล่อยชั่วคราว และเสนอผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจสั่งการมีคำสั่งปล่อยโจทก์ชั่วคราว เมื่อเวลาประมาณ 23:30 น.การกระทำของจำเลยดังกล่าวมีเจตนาเพื่อกลั่นแกล้งหน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้โจทก์ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย และเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีโจทก์มีมูล ให้ประทับฟ้อง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลย มีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 จำคุก 1 ปี ปรับ 2,000 บาท ให้รอการลงโทษจำคุกไว้มีกำหนด 1 ปี ไม่ชำระค่าปรับให้กักขังแทนตามประมวลกฎหมายยามาตรา 29 30 โจทก์จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยกฟ้องโจทก์โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงฟังได้ในเบื้องต้นว่า วันเกิดเหตุเวลาประมาณ 18 นาฬิกานางสมพร หรือ ชุมแก้วใหญ่ในฐานะผู้เสียหายในคดีหนึ่งได้แจ้งให้เจ้าพนักงานตำรวจจับกุมโจทก์ในข้อหาปลอมเอกสาร ซึ่งจำเลยเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน โดยเป็น ผู้รับแจ้งความไว้ก่อนแล้ว ขณะนั้นจำเลยอยู่ที่อาคารที่พักชั้น 5 หลังสถานีตำรวจจำเลยสั่งทางวิทยุให้ขังโจทก์ไว้ และสักครู่จำเลย ก็ออกจากอาคารที่พักชั้น 5 มาที่สถานีตำรวจ พอดีนางนิภา บัวสวงญาติของโจทก์มาที่สถานีตำรวจและพยานโจทก์คนอื่นๆซึ่งเป็นเพื่อนของโจทก์ก็ทยอยกันมาที่สถานีตำรวจ นางนิภาแจ้งความประสงค์ต่อจำเลยว่า จะขอประกันตัวโจทก์แต่ยังไม่ทันได้ยื่นเรื่องราว จำเลยออกจากสถานีตำรวจไปรับประทานอาหารเกือบครึ่งชั่วโมง จึงกลับมาสักครู่แล้วออกไปที่โต๊ะสนุกเกอร์ ส่วนทางฝ่ายญาติของโจทก์ให้เจ้าพนักงานตำรวจเสมียนคดีทำเรื่องราวแล้วนำไปเสนอจำเลยที่โต๊ะสนุกเกอร์ จำเลยกลับมาที่สถานีตำรวจเมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกา ทำเรื่องเสนอสารวัตรใหญ่ สารวัตรใหญ่ได้อนุญาตให้ประกันตัวโจทก์ โจทก์ได้รับการปล่อยตัว เมื่อเวลา 23 นาฬิกา ในประเด็นที่ว่า จำเลยได้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 หรือไม่นั้น มีข้อที่จะต้องพิจารณาคือจำเลยมีหน้าที่อะไร จำเลยได้ปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่นั้นหรือไม่ และจำเลย ได้กระทำเพื่อให้เกิดความเสียหาย แก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือไม่ สำหรับในข้อที่ว่าจำเลยมีหน้าที่อะไรนั้น จากข้อเท็จจริงที่ฟังได้ในเบื้องต้นดังกล่าวมาแล้วนั้นเห็นได้ว่า จำเลยเป็น ข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการที่โจทก์เป็นผู้ต้องหา และถูกจับมาควบคุมไว้ จำเลยย่อมมีหน้าที่โดยทั่วไปที่จะต้องอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาติดต่อ ตามข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยระเบียบการดำเนินคดีอาญา พ.ศ. 2523 ข้อ 5 วางระเบียบเกี่ยวกับคำร้องขอปล่อยชั่วคราวว่า เมื่อมีคำร้องขอปล่อยชั่วคราวโดยมีหลักประกันหรือไม่มีหลักประกันไม่ว่าผู้ร้องจะเป็นผู้ต้องหานั่นเอง หรือผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้อง ให้พนักงานสอบสวนรับคำร้องไว้โดยพลันและพิจารณาสั่ง หรือถ้าเป็นกรณีที่ตนไม่มีอำนาจสั่งก็ให้รีบ เสนอคำร้องนั้นไปยังผู้มีอำนาจสั่งโดยเร็วซึ่งกรณีนี้ ได้แก่สารวัตรใหญ่ ฉะนั้น จึงเห็นได้ว่า จำเลยมีหน้าที่ ที่จะต้องขนขวายกวีกวาดแนะนำชี้แจงญาติของโจทก์ที่มาติดต่อว่า จะยื่นเรื่องราวได้อย่างไรนำเสนอแก่ใคร และค่อย ให้โอกาสในการที่คนเหล่านั้นจะได้ดำเนินการดังกล่าวไปด้วยดีรวดเร็วและเรียบร้อยตามสมควรแก่เวลาและพฤติการ ส่วนในข้อที่ว่าจำเลยได้ปฏิบัติหรือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวโดยมิชอบหรือไม่นั้น โจทก์มีนางนิภาบัวสวงนางสาวนฤมล สมัครวงศ์ นายมนูญ หมอยาดีนายสมศักดิ์สุขอนันต์และนายไพรัตน์ทองเชื้อเบิกความเป็นพยานว่า ในวันเกิดเหตุหลังจากที่โจทก์ถูกจับและถูกควบคุมไว้ที่สถานีตำรวจแล้วเวลาประมาณ 18:30 น.พยาน ต่างทยอยกันไปที่สถานีตำรวจโดยเตรียมหลักทรัพย์ไปด้วย และต่างได้พูดกับจำเลยขอประกันตัวโจทก์จำเลยบอกว่าไม่ว่าง จะไปตั้ง ด่านตรวจและ พูดอีกว่าจะรีบประกันไปทำไม จะดัดนิสัยหรือดัดสันดาน 2-3 วันก่อน แล้วจำเลยออกไปรับประทานอาหาร ที่ร้านจานทิพย์ มิได้ไปตั้งด่านตรวจแต่อย่างใดและพยานโจทก์ดังกล่าวยังเบิกความอีกว่า เมื่อจำเลยกลับมาที่สถานีตำรวจอีกครั้งหนึ่งญาติของโจทก์พูดขอประกันตัวโจทก์อีกจำเลยพูดว่า จะประกันไปทำไมตอนนี้ผู้เสียหายกำลังแรง ให้ถูกขัง 4-5 วันก่อน ทั้งยังได้ความจากพยานโจทก์ว่า พวกของโจทก์ได้ไปพบ พันตำรวจโทสมเกียรติ โพธิสุดสารวัตรใหญ่และพูดขอประกันตัวโจทก์ ในข้อนี้พันตำรวจโทสมเกียรติก็เบิกความยอมรับว่า พวกของโจทก์ได้ไปพบจริง พยานได้บอกให้ทำเรื่องขอประกันมาจะพิจารณาสั่งให้นอกจากนี้ จำเลยยังเบิกความรับว่า เรื่องนี้จำเลยทำบันทึกความเห็นเสนอสารวัตรใหญ่ว่าไม่ควรให้ประกัน เห็นว่า พยานโจทก์ยืนยันต้องกันถึงข้อความที่จำเลยพูด ทั้งปรากฏว่าญาติโจทก์ได้ไปพบ และพูดขอประกันตัวโจทก์กับสารวัตรใหญ่ซึ่งสนับสนุนข้อที่ว่าจำเลยได้พูดดังกล่าวจริง เพราะถ้าจำเลยไม่ได้พูดดังกล่าวญาติของโจทก์คงจะไม่ไปพบสารวัตรใหญ่ ส่วนที่จำเลยนำสืบว่าจำเลยได้บอกญาติโจทก์ให้ทำเรื่องมาเสนอ และตอบทนายจำเลยถามค้านว่าจำเลยมิได้พูดว่าจะไม่ให้ประกันจะขัง โจทก์ไว้ดัดสันดานนั้น เป็นการเบิกความเพียงปากเดียวลอยๆไม่อาจฟังหักล้างพยานโจทก์ได้คดีจึงฟังได้ว่า จำเลยได้พูดในตอนแรกที่ญาติโจทก์แสดงความจำนงขอประกันตัวโจทก์ว่าจะประกันไปทำไม จะดัดนิสัย 2-3 วันก่อน และว่าจำเลยไม่ว่างจะไปตั้งด่านตรวจและพูดตอนที่จำเลยกลับจากร้านอาหารมาที่ สถานีตำรวจอีกครั้งว่าจะประกันไปทำไมตอนนี้ผู้เสียหาย เขากำลังแหล่งให้ถูกขัง 4-5 วันก่อน การที่จำเลยพูดดังกล่าวแล้วจำเลยไปรับประทานอาหารที่ร้านจานทิพย์ โดยไม่ได้ไปตั้งด่านตามที่พูดไว้และนานเกือบ1 ชั่วโมงจึงกลับมาที่สถานีตำรวจแล้วสักครู่ ก็ออกไปโต๊ะสนุกเกอร์ บ่งชี้ว่าจำเลยกระทำไปเพื่อหน่วงเหนี่ยว การประกันตัวโจทก์ให้ดำเนินไปอย่างเชื่องช้า เป็นการกระทำให้การประกันตัวโจทก์ขลุกขลักลำบากไม่สะดวกตามที่ควรจะเป็นเท่ากับไม่อำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อ ไม่ขนขวายกวีกวาดแนะนำหรือ หาวิธีให้ญาติโจทก์ได้ยื่นเรื่องราวโดยเร็วตามหน้าที่ที่จะต้องทำดังกล่าวมาแล้วข้างต้น เป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ที่จำเลยนำสืบว่าจำเลย ได้ลงบันทึกประจำวันเอง แล้วออกไปรับประทานอาหาร ต่อมาเวลาประมาณ 20 นาฬิกาได้กลับไปที่สถานีตำรวจสอบปากคำโจทก์และให้สำนวนแก่พนักงานตำรวจเสมียนคดีไปทำเรื่องประกัน แล้วไปโต๊ะสนุกเกอร์ เมื่อเจ้าพนักงานตำรวจเสมียนคดีนำเรื่องขอประกันเสนอจำเลย จำเลยก็ได้นำไปแก้ไขแล้วนำเสนอสารวัตรใหญ่ เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกานั้น ไม่เพียงพอที่จะหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ดังกล่าวมาแล้วข้างต้น และไม่เพียงพอที่จะถือว่าได้ปฏิบัติหน้าที่โดยถูกต้องบริบูรณ์ ส่วนในข้อที่ว่าจำเลยได้กระทำเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือไม่นั้นศาลฎีกาเห็นว่า จากคำพูดและการกระทำของจำเลยดังกล่าวมาแล้ว ซึ่งทำให้การประกันตัวของโจทก์เกิดการล่าช้าขลุกขลักย่อมเห็นได้ว่าจำเลยได้กระทำไปเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ผู้ถูกคุมขังอยู่ และจากข้อเท็จจริงทั้งมวลฟังได้ว่าจำเลยได้ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 พิพากษากับให้ลงโทษจำเลยไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ